รัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะบริหารจัดการยังไงในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยา
อือฮึ อืม อืม
จะต้องมีเอกสารในการไปยื่นอีกไหม
อืม อ่าเหมือนที่ผ่านมา
จะต้องถ่ายรูปอีกไหม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เพื่อไปไปขอทำเบิกต่างๆ
อ่าอ่าอ่า
ตามระบบราชการที่เคยทำกัน
ใช่
เพราะต้องยอมรับว่าถ้าคุณจะถามหาเอกสารณเวลานี้
อืม
ไม่มีแน่นอน
เอาง่ายๆคือชาวบ้านไม่ได้ตังค์อ่ะ ถ้าถามนะไม่ได้ตังค์แน่
ทะเบียน ทะเบียนบ้านเอ่ยเอกสารสำคัญเอ่ย
ๆอ่า
จมอยู่กับน้ำหมด
ใช่ไปหมดแล้ว
ที่เขาเหลืออยู่แค่นี้คือเสื้อผ้าเสื้อหนึ่งตัวกับกางเกงอีกหนึ่งตัว
อืมอืมอืม
ที่เหลืออยู่
อ่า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 แล้ว
แล้วไอ้เรื่อง เก้าพัน บาทเนี่ย
อ่าฮะ
รัฐบาลจะบริหารจัดการอย่างไร
อ่า
ในการจ่ายให้ให้ครอบคลุมทุกครัวเรือนนะ
อืมอืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นระบบ Data ต้องมาแล้วสำมะโนประชากรในพื้นที่ภาคใต้อันนี้ทั้งหาดใหญ่สงขลาแล้วก็พื้นที่ที่ได้รับผลประสบนะตรงนี้เนี่ยผมว่า
นี่ไง ครับ
Data ต้องมา
ทำได้ใช่ไหม
ก็ไหนบอก รัฐบาลดิจิตอลไง
เออ
ก็ลงทุนไปก็เยอะนะ
ผู้ว่าเออนายอำเภอก็เพิ่งย้ายไป
อ่าอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเรียกข้อมูลมาดูได้ไง
ครับ
ว่าหนึ่งจำนวนประชากรมีกี่ครัวเรือน
อืม
ถ้าไม่มีข้อมูลตัวนี้ถือว่าเป็นความล้มเหลวของการสำมะโนประชากรที่หาดใหญ่
อื
ถูกปะมันต้องมีไง
มครับ
แล้วไม่ต้องมาเรียกหาเอกสารอย่างที่คุณจตุพรคุณจตุพรก็หาไม่ได้
ถูก
ถ้าจะเรียกหาเอกสารหรือหลักฐานอะไรต่างๆอ่ะภาพมันเห็นอยู่แล้ว
ครับ
คุณมีทั้งภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายทางเอ่อทางเรือทางอะไรต่างเราได้เห็นหมดแล้วภาพเนี่ยมันเห็นหมดแล้ว
อืม อืม
ไม่ต้องไปหาอะไรแล้ว
อืม
จ่ายไปเลย
อ่า
จ่ายไปเลยผมว่ามันจ่ายไปเลยถูกไหมมัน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 เห็นโดยโดยโดยกายภาพอยู่แล้ว
ครับอ่าอย่างที่บอกไปนะฮะว่าบ้านเราเองเนี่ยยังมีประเด็นที่ต้องติดตามกันโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้
ครับ
จริงๆเนี่ยในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมันไม่ใช่มีเพียงแค่พื้นที่จังหวัดสงขลาเท่านั้นนะ
อือหือ
ที่เกิดอุทกภัยตอนนี้เนี่ยมีในหลายๆจังหวัดเลย
ครับ
ทั้งปัตตานียะลานะครับสตูล
อือหือ
นครศรีธรรมราช
ครับ
ตรังเองนะครับก็ หนักไม่แพ้กัน
อือหือ
เพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจุดที่มันเป็นจุดโฟกัสนั่นก็คือในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่
อือหือ
จังหวัดสงขลา
ครับ
หลายคนบอกว่า เหมือนกรุงเทพน้อยๆ
อือหือ
เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่เมือง ที่มีอยู่มีประชากรเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมาก
อ่า ใช่
และเป็นเมืองเศรษฐกิจในพื้นที่ปลายด้ามด้ามขวานด้วย
ครับ อือหือ
อืม
อ่านะฮะมันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีเอ่อกระทบตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันความเสียหายมันค่อนข้างจะเยอะนะโดยเฉพาะความเสียหายในเชิงเศรษฐกิจอย่าลืมนะครับว่าถ้าว่าไปแล้วเนี่ยก็
ใช่
ถ้าดูเนี่ยภาคใต้ก็ใหญ่สุดถูกปะคุณจตุพรหาดใหญ่นี่ใหญ่สุดแล้วเนาะ
เอ่อเรียกว่าเป็นเป็น center
center ของภาคใต้
ในในพื้นที่ภาคใต้ละ
อ่าถ้าภาคเหนือก็อาจจะมีเชียงใหม่
ใช่
อ่าภาคตะวันออกก็ชลบุรีพัทยาอะไรประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับ ใช่
อ่าภาคไอ้กลุ่มอ่าฝั่งตะวันตกก็อาจจะเป็น กาญจนบุรี
การถ้าถ้าอีสานก็อย่างเช่นขอนแก่นอ่า
อ่า อ่าอ่าอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยมันเป็นจุดยุทธศาสตร์เรื่องของเศรษฐกิจเหมือนกันนะ
อืม
ใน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 แง่ของหาดใหญ่แล้วก็พื้นที่ภาคใต้อย่างสงขลาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์นี้เมื่อวานเนี่ยเราได้เห็นภาพของ คุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในขอย้ำกระทรวงมหาดไทยด้วยนะ
ครับ
ว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยเมื่อวานเนี่ยนะอันนี้ภาพเมื่อวานเนี่ยตอนแรกก็บอกว่าจะจะอยู่ที่หาดใหญ่
แน่
ใช่ไหมฮะ
<laughs> นี่ผมก็จะไม่แซวแล้วนะ
เออเออไม่ไม่เขาพูดจริงเออ
หลายคนเมื่อวานเนี่ยเขาแซวกันตอนแรกว่ามันมีมันมีกำหนดการประชุมเนาะ
อ่าอ่า อ่าอ่าใช่ใช่
เรื่องของการ ติดตามความคืบหน้าการจัดการมาตรการต่างๆในเชิงเศรษฐกิจ
อือฮึ อ่าอ่าอ่า ใช่ครับ
ตอนแรกเข้าใจว่าน่าจะเป็นคุณเอกนิติ
อืม
นิติทัณฑ์ประภาส
อ่า
เป็นประธานในฐานะที่ท่านเป็นรองนายกด้านเศรษฐกิจแล้วก็เป็นรมวคลัง
ใช่ใช่ อ่า
แต่ว่าพอพี่นักข่าวของเราพี่ชมพู่
ครับ อ่าอ่าอ่า
ส่งข้อมูลมา
อ่า
บอกว่าท่านนายกมาด้วย
เออเมื่อวานงงกันหมดเลยนะเพราะตอนนั้นไม่คิดว่าจะมา
ก็ตอนแรกท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะอยู่ในพื้นที่
อ่า
จนกว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลาย
อ่านะครับ
แต่ตอนหลังท่านก็มาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีธุระปะปังอะไรก็อาจจะบินกลับมาแล้วเดี๋ยวค่อยบินกลับไป
ครับ อืม อืม อ่าแล้วเมื่อวานเออเมื่อวานเราก็ตั้งข้อสังเกตอย่างผมกับคุณบุรพาก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะ
ทำนองนี้
ถึงขั้น ก็คือยอมผิดคำพูดไว้อะ
อ่า
แล้วบินขึ้นมาด่วนๆเมื่อวานนี้นะมันต้องมีอะไรสำคัญแน่เออก็ก็ประเมินกันว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเยียวยาอะไรต่างๆแล้วก็สรุปสุดท้ายก็คือใช่จริงๆด้วยเพราะเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เขาเนี่ยฮะมาเนี่ยหลังจากพบปะทางเอ่อทางไม่ว่าจะเป็นท่านเอกนิติใช่ไหมฮะแล้วก็ปลัดอีกท่านหนึ่งปลัดบัตรนะที่บัตรคุณรบรนแสงสนิทนะฮะแสงสนิทนะฮะก็คือปลัดกระทรวงการคลังแล้วก็มีอีกหลายๆคนนะฮะจากนั้นเขาก็เข้าประชุมกัน
ครับ อืม ครับ อืม
และปรากฏว่าหลังจากนั้นมาก็ออกมาแถลงข่าวเอาเบื้องต้นก่อนทางคุณอนุทินนะครับท่านนายกก็บอกว่า ก็ได้มีเขาเนี่ยได้เป็นประธานการประชุมบูรณาการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้อันนี้อันนี้อันนี้เขาแหม
ครับ
เขาใช้ชื่อยาวเลยนะ
อ่า
ช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ประสบภัยภาคใต้
ครับ
ทางนายกก็บอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมเป็นวิกฤตครั้งใหญ่เพราะมีปริมาณกว้างขวาง ขอไว้มีบริเวณกว้างขวาง เขตอำเภอหาดใหญ่สงขลานะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญต้องเร่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปพร้อมกับการฟื้นฟูเยียวยาผู้ประสบภัยบุคคลธรรมดานิติบุคคลให้กลับไปสู่ภาวะปกติให้ดีที่สุด
อืม
ขณะเดียวกันนะฮะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าได้มอบหมายให้ ดรเอกนิตินิติพันธภาสนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหารือกับกระทรวงแรงงานกระทรวงพาณิชย์กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อบูรณาการยกระดับประสิทธิภาพ โดยล่าสุดนะครับมีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
และกระทรวงการคลังตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลือเครือข่ายวายุภักษ์
อื
เป็นบูรณาการความร่วมมือกับทุกหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงการคลัง
ม ครับ
โอ้ก็มีทั้งศูนย์บัญชาการ
เยอะนะ
ศูนย์อำนวยการศูนย์ไปเยอะไปหมดและก็บอกบูรณาการอ่ะก็ว่ากันไป
เออ
แล้วนอกจากนี้ฮะนายกก็บอกว่าได้จัดมาตรการเร่งด่วนที่สุดก็คือจัดสรรงบประมาณเยียวยา เก้าพัน ล้านเอ่อ เก้าพัน บาทต่อครัวเรือน
ครับ
ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากรัฐมนตรีมาแล้วและกระทรวงคลังได้ขยายวงเงินทดแทน เอ่อเอ่อทดเอ่อขอให้ทดลองราชการเอ่อเป็นเงินทดลองใช่ไหมฮะวงเงินที่ทดลองไปก่อนก็คือจ่ายไปก่อนให้ผู้ว่าเนี่ยสามารถจ่ายได้ทันที
ครับ อืม
สูงสุดก็คือหนึ่งร้อยล้านบาทเพื่อดูแลปัญหาดูแลปัจจัยสี่เช่น อาหารน้ำยารักษาโรคอ่านะฮะที่อยู่อาศัยด้วยนะแหมก็บอกว่า
คำถามตรงนี้
อือฮึ
ขอฝากถึงรัฐบาล
ครับ
ในฐานะที่เป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่ง
<laughs> ครับครับ
รัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะบริหารจัดการยังไงในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยา
อือฮึ อืม อืม
จะต้องมีเอกสารในการไปยื่นอีกไหม
อืม อ่าเหมือนที่ผ่านมา
จะต้องถ่ายรูปอีกไหม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เพื่อไปไปขอทำเบิกต่างๆ
อ่าอ่าอ่า
ตามระบบราชการที่เคยทำกัน
ใช่
เพราะต้องยอมรับว่าถ้าคุณจะถามหาเอกสารณเวลานี้
อืม
ไม่มีแน่นอน
เอาง่ายๆคือชาวบ้านไม่ได้ตังค์อ่ะ ถ้าถามนะไม่ได้ตังค์แน่
ทะเบียน ทะเบียนบ้านเอ่ยเอกสารสำคัญเอ่ย
ๆอ่า
จมอยู่กับน้ำหมด
ใช่ไปหมดแล้ว
ที่เขาเหลืออยู่แค่นี้คือเสื้อผ้าเสื้อหนึ่งตัวกับกางเกงอีกหนึ่งตัว
อืมอืมอืม
ที่เหลืออยู่
อ่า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 แล้ว
แล้วไอ้เรื่อง เก้าพัน บาทเนี่ย
อ่าฮะ
รัฐบาลจะบริหารจัดการอย่างไร
อ่า
ในการจ่ายให้ให้ครอบคลุมทุกครัวเรือนนะ
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นระบบ
อืม
Data ต้องมาแล้วสำมะโนประชากรในพื้นที่ภาคใต้อันนี้ทั้งหาดใหญ่สงขลาแล้วก็พื้นที่ที่ได้รับผลประสบนะตรงนี้เนี่ยผมว่า
นี่ไง ครับ
Data ต้องมา
ทำได้ใช่ไหม
ก็ไหนบอก รัฐบาลดิจิตอลไง
เออ
ก็ลงทุนไปก็เยอะนะ
ผู้ว่าเออนายอำเภอก็เพิ่งย้ายไป
อ่าอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเรียกข้อมูลมาดูได้ไง
ครับ
ว่าหนึ่งจำนวนประชากรมีกี่ครัวเรือน
อืม
ถ้าไม่มีข้อมูลตัวนี้ถือว่าเป็นความล้มเหลวของการสำมะโนประชากรที่หาดใหญ่
อื
ถูกปะมันต้องมีไง
มครับ
แล้วไม่ต้องมาเรียกหาเอกสารอย่างที่คุณจตุพรคุณจตุพรก็หาไม่ได้
ถูก
ถ้าจะเรียกหาเอกสารหรือหลักฐานอะไรต่างๆอ่ะภาพมันเห็นอยู่แล้ว
ครับ
คุณมีทั้งภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายทางเอ่อทางเรือทางอะไรต่างเราได้เห็นหมดแล้วภาพเนี่ยมันเห็นหมดแล้ว
อืม อืม
ไม่ต้องไปหาอะไรแล้ว
อืม
จ่ายไปเลย
อ่า
จ่ายไปเลยผมว่ามันจ่ายไปเลยถูกไหมมัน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 เห็นโดยโดยโดยกายภาพอยู่แล้วไง
ครับ
เออ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่คนในพื้นที่ฝากมาเหมือนกัน
ครับ ครับ
ว่าเรื่องของการเยียวยาเนี่ย
อืม
ต้องเยียวยาให้เร็วนะ
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าคุณต้องรอน้ำลดหนึ่งเดือน
อ๋อ อืม
สองเดือนแล้ว
ใช่
ก็ยังไม่ได้กัน
อ่าอันนี้
แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ที่ผมพูดเกินความเป็นจริง
ครับ เออ
เพราะที่ผ่านมามันเคยมีหลายๆเคสที่เกิดขึ้นมาอยู่ละ
อ่า ใช่ผมว่าอันดับแรกนะตั้งป้อมเลยอาจจะใช้กลไกของ รัฐก็คือแบงก์ของรัฐนี่แหละ
ครับ
จะธกสจะออมสินหรือธอสอะไรต่างๆหรือแบงก์ อิสลามแบงก์อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ผมว่าเป็นตัวตั้งตัวตี ก่อนเลย
อืม
สมมุติคุณจตุพรเจอตรงเนี้ยมันไม่ต้องไปนับหนึ่งตั้งคำถามว่าโดนเท่าไหร่อะไรเนี่ยมันโดนหมดแล้ว
อ่า
จ่ายไปเลยจะ เก้าพัน จะหมื่นจะอะไรก็ว่าไป
มันมีแน่คุณสุประชัย
จ่ายไปเลยหรือ ถ้ามีแอปคุณมีอยู่แล้วนี่
ครับ
แอปที่เราใช้กันอยู่อ่ะคนละครึ่งอะไรต่างๆ
อ่า อ่า
รัฐบาลมีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ผ่านไปเลย
ครับ
โยนเข้าแอปไปเลย
อันนี้ยังไม่เห็นนะว่าวิธีการจ่ายรูปแบบเนี่ยจะเป็นยังไง
เออ ถูก ถูกผมว่ามันต้องอย่างเงี้ยที่บอกตั้งศูนย์นู่นศูนย์นี่ผมว่าเอาศูนย์ตรงนี้ก่อนเลยอันดับแรกศูนย์จ่ายตังค์
อืม
ค่าเยียวยา
อืม
ถูกว่าเพราะอย่าลืมนะคนบางคนหมดเนื้อหมดตัวผมเห็นภาพเมื่อคืนเนี่ย ในตลาดกิมหยงนะ
ใช่
แม่ค้านี่เขาหมดตัวเลยนะเขาก็บอกเขาไม่รู้จะรับนับหนึ่งยังไงเพราะตอนนี้มันติดลบอยู่
ครับ ถูกต้อง
รถเข็นหายของที่จะขายหาย
หลายคนเนี่ย
ครับ
แทบไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาเลย
อืมอืม
มีแค่เสื้อผ้าแค่ติดตัวมา
อืมอืม ใช่ใช่เนี่ยมัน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 ความเสียหายมันบังเกิดแล้วมันเห็นภาพอยู่แล้วฮะแต่ก็ตามฮะเมื่อวานมีดรเอกนิติเหมือนกัน
อืม
ก็ออกมาบอกว่ากระทรวงการคลังได้ขยายวงเงินทดลองราชการในการในในการให้ผู้ว่าเนี่ย หนึ่งร้อยล้านบาท
ครับ
สามารถช่วยเหลือประชากรได้ทันประชาชนได้ทันทีอันนี้เขาบอกนะทันทีนะ อันนี้เดี๋ยวรู้ฮะชาวบ้านจะทันทีหรือเปล่าแล้วก็มอบหมายให้ ท่านปลัดนะฮะรวรนแสงสนิทนะครับปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นประธานในแง่ของการบูรณาการ ปฏิบัติงานให้หน่วยงานในสังกัดนำกรอบการช่วยเหลือผู้ประสบภัยสามระยะคือช่วยเหลือเยียวยาและก็ฟื้นฟูไปดูสักนิดหนึ่งฮะที่ดรนิติบอกฮะระยะที่หนึ่งก็คือช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนอาทิตั้งศูนย์บริจาคสิ่งของจำเป็นณอาคารหนึ่งร้อยห้าสิบปีกระทรวงการคลัง
อืม
เพื่อ เป็นจุดรวมของของบริจาคของหน่วยงานต่างๆ
ครับ
พร้อมกับให้กรมธนารักษ์จัดหาที่ราชพัสดุเพื่อใช้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวโดยเร่งด่วนอันนี้ระยะแรกนะครับระยะที่สองเป็นการเยียวยา
อืม
อันนี้ก็ให้ผู้ประสบภัยเนี่ยกลับมาตั้งหลักได้อย่างรวดเร็วคือกระทรวงการคลังจะบูรณาการหน่วยงานในสังกัดทั้งหมด
ครับ
ในการออกมาตรการเยียวยาเช่นการพักชำระหนี้ การลดดอกเบี้ย การออกสินเชื่อพิเศษดอกเบี้ยต่ำ
อืม
แล้วก็สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบเช่นซ่อมแซมที่อยู่อาศัยร้านค้า การมอบเงินเยียวยาอ่านี่เขาระยะที่สองนะ
ครับ
ระยะที่สามการฟื้นฟูให้ดำเนินธุรกิจและธุรกิจกลับมาได้โดยกระทรวงการคลังจะออกมาตรการฟื้นฟูที่จำเป็นสำหรับผู้ได้รับผลกระทบในภาพรวมเช่นการออกสินเชื่อฟื้นฟู ซึ่งก็จะได้มีการพิจารณาออกมาตรการตามความเหมาะสมและนำเข้าคณะรัฐมนตรีต่อไปอันนี้สามระยะนะ
อืม ครับ
ช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟู
นี่คือสิ่งที่คนในพื้นที่เองเขาก็หวังนะว่าจะเห็นการทำงานที่เป็นระบบมากขึ้น
ครับ อืม อืม
รวดเร็วมากขึ้น
ครับ
นะฮะ เพราะอย่างที่บอกว่า เอ่อ ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าในช่วงเกิดสถานการณ์เนี่ย
ครับ
เราก็ได้ยินข่าวว่ารัฐบาลมีการอนุมัติงบฉุกเฉิน
อืม
เงินเงินเร่งด่วนอะไรต่างๆเพื่อมาช่วยสถานการณ์ในการ
ครับ อืม
ซื้อข้าวซื้อของมาแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชน
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ปรากฏว่าในช่วง หกเจ็ด วันที่ผ่านมาที่เกิดสถานการณ์เนี่ย
ครับ
มันคือเสียงส่วนใหญ่ที่พูดตรงกัน
อืม
ถ้าคุณสุประชัยแฟนๆรายการได้ดูการสัมภาษณ์ผ่านสื่อต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ทุกคนบอกตรงกันว่าไม่เคยได้รับการ
อืม
ช่วยเหลือ
อืม
เอ่อ ของยังชีพเนี่ยแทบไม่ถึงในทุกพื้นที่ของหาดใหญ่
ครับ อืมอืมอืม
จุดไหนที่พี่ๆกู้ภัยเขาเข้าไปไม่ได้ หรือไม่รู้จักพื้นที่เนี่ย
ครับ อืม
แทบจะไม่ได้รับ เอ่อ สิ่งของในการประทังชีวิต
อืม
ณ เวลาที่เกิดเหตุเลย
อืมอืม
และตอนนี้สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เอ่อ อาหารเครื่องใช้ต่างๆแม้คุณสุภชัยจะมีเงินเป็น
อืม อืม
สิบล้าน ยี่สิบ ล้าน
อืมอืม
ก็ซื้อไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
เพราะของมันขาดตลาด
อืมอืม
ของมันขาดทั้งหมดทั้งอำเภอ
อืม
ที่เกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่นั้นด้วย
อ่าอันนี้ก็มันเป็นเป็นการสะท้อนชัดเจนนะเพราะอันนี้คือผู้ประสบภัยด้วยนะครับ
อืม ครับ
เอาละอันนี้ในส่วนของรัฐบาลนะครับมาอีกส่วนหนึ่งผมว่าเป็นอีกอีกอีกนัยยะหนึ่งนะก็คือเรื่องของการประกันภัยโดยเมื่อวานเนี่ยทางคุณชูฉัตรประมูลผลนะครับเลขาธิการคณะกรรมคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภนะครับก็บอกก็เปิดเผยถึงการเคลมประกันน้ำท่วมภาคใต้
อืม ครับ
ในเรื่องของการประกันรถยนต์นะฮะอันนี้เขาแบ่งเป็นสามประเภทด้วยกันประเภทแรกก็คือรถยนต์สันดาปเดิมที่เราได้เห็นน้ำมันเบนซินดีเซลต่างๆแล้วก็รถยนต์ที่เป็นไฮบริดอันนี้ก็ทั้งสันดาปบวกกับ
อือฮึ
อี วี
ครับ
แล้วก็เป็นรถยนต์ อี วี แบบเพียวๆอันนี้ก็มีสาม
อืม
สาม สามประเภทแล้วก็แบ่งเป็นห้าระดับความเสียหายหนึ่งเอ่อก็ก็คือความเสียหายคือ A B C D แล้วก็ F
อ๋อ
อ่านะครับทั้งนี้ในส่วนของรถยนต์ไฮบริดก่อนเอ่อเนื่องจากว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ข้างในด้านในหากน้ำท่วมถึงพื้นรถก็จะจ่ายบวกไปอีก หนึ่งแสน บาท
ครับ
อ่าส่วนรถ อี วี ที่มีแบตเตอรี่ที่แพงราคาประมาณห้าล้านบาทเนี่ยประมาณ
อืม
ห้าแสนบาท
ห้าแสนบาท
อ่าซ่อมไม่ได้เนี่ยถ้าท่วมถึงพื้นอ่าถึงพื้นเนี่ยจะจ่ายเต็มทุกเต็มทุนประกันซึ่งณวันที่ ยี่สิบแปดวันนี้นะครับทางกปภ.จะจัดประชุมผู้ประกอบการบริษัทประกันอีกครั้งประกันภัยอีกครั้งหนึ่งครับและระบุรายละเอียดทั้งหมดเพื่อออกเป็นประกาศคปภ.ต่อไปซึ่งขณะนี้พบว่ามีรถยนต์เสียหายจากอุทกภัยน้ำท่วมหาดใหญ่จังหวัดสงขลาประมาณ
โอ้โห ครับ
สามพัน คันส่วนบ้านเรือนและสถานประกอบการน่าจะได้รับความเสียหายทั้งหมดในหาดใหญ่ สามพัน คันเองเหรอ คุณจตุพรฮะเราเห็นด้วยตาไม่น่าจะใช่แต่โอเคละอันนี้เป็นเบื้องต้น
เออ แต่คือผมว่าเรื่องการแยกประเภทตอนนี้ผมว่า ไม่น่าแยกได้นะ น้ำท่วมรถส่วนใหญ่เนี่ย
อือฮึ
มันท่วม เต็มทั้งคัน
ใช่
โดยเฉพาะรถ อี วี เนี่ยถึงกับร้องไห้เลย
อืมอืม
ว่าจะต้องเคลมแบบ
อือฮึ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกภาษาว่าขาเอ่อขายซาก
อ่าอ่า
หรือว่าอ่ะขอคืนทุน
ถูก
ประกันเลยหรือเปล่า
ใช่
เพราะอย่างที่บอกว่ามัน มันคือน้ำท่วมที่มันท่วมระดับสองถึงสาม
อือฮึ
เมตร
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางที่แบบจะไม่ถึงใต้ท้องรถ
ครับ
อย่างแน่นอน
<laughs> คือผมว่าไม่ต้องพูดถึงว่าเอ่อท่วมถึงพื้น
ใช
จ่ายเต็มผมว่าตอนนี้ดูจากเบื้องต้นโอเคเขาอาจจะเป็นเป็นกรอบไว้นะแต่โดยกายภาพที่เราเห็นคือมันท่วมหมดละ
่ อ่าอ่าอ่า ครับ
อันนี้ก็ก็ว่าไปแต่ สามพัน คันผมยังคิดว่า
น่าจะเกิน
อาจจะ อาจจะจะน้อยไปอยู่
น่าจะมากกว่านั้น
น้อยน้อยเออน่าจะมากกว่านั้นแต่โอเคละอันดับแรกเนี่ยโอเคจะแยกยังไงก็แล้วแต่อย่างที่ผมกล่าวตั้งแต่ต้นเปิดรายการว่า
อืม
ดูให้ดีดูให้ดีว่าบริษัทประกันไหนที่สถานะทางการเงินที่ไม่ค่อยสู้ดีอย่าลืมนะฮะ
อ่า
มันจะเกิดปรากฏการณ์เหมือนโควิดเราได้เห็นการปิดตัวของอาคเนย์ประกันภัย
ครับ อืม
มั่นคง สินมั่นคงประกันภัยปิดแล้ว
อืม อืม
ค้างเติ่งเลยคนที่ ทำประกันไว้ก็ต้องไปเรียกร้องเอาที่คปภ.และกว่าจะได้บางคนก็ยังไม่ได้บางคนก็ได้แต่ไม่เต็มไม่เต็มหน่วย
ครับ
ผมว่าเอาตรงนั้นก่อนนะครับว่าดูให้ดีโอเคประเภทก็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 ดีแล้วครับที่แยกมาแต่ว่าประเด็นคือคุณต้องไปดูแลนะว่า บริษัทไหนที่ดูแล้วโอ้โหประกันจำนวนที่มีประกันเยอะ
ครับ
แล้วสถานะทางการเงินไม่แข็งแรง
อืม
ผมว่าไปดูตรงนั้นซะมันจะซ้ำรอยโควิด
อ่า
ถูกไหมฮะผมก็ไม่ได้เหมือนกันประกันไว้ก็ไม่ได้
และอีกประเด็นหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเอ่อเขาคงจะได้คุยกันแหละ
อืม ครับ
คือไม่แน่ใจว่าการประกันแบบประกันภัยพิบัติเนี่ย
อือหือ
มันต้องซื้อเพิ่มหรือเปล่า
อ่านั่นน่ะเนี่ยน่ากลัวนะ
อันเนี้ยคือหนึ่งประเด็นที่ผมว่าเดี๋ยวน่าจะเจอเยอะ
ผมว่า เยอะเออเออใช่
หลังจากนี้
อืม
เอ่อทางคปภ
อืม
จะจะเข้าไปช่วยตรงนี้อย่างไร
อ่า
สมมติว่าโอเคตามกฎหมายอ่ะมันไม่ได้เข้าเงื่อนไข
ครับ อือหือ
ในการรับประกัน
อ่า
ซึ่งบริษัทประกันเขามีสิทธิ์ในการที่จะวีโต้ได้
อ่าเขาอาจจะไม่จ่ายได้เพราะว่าถือว่านอกเหนือจากเงื่อนไข
อ่ะถูกต้อง
เคลมไม่ได้อ่าประมาณอ่า
เคลมไม่ได้อย่างเงี้ย จะช่วยเขายังไง
อ่าอ่าอ่าใช่
อ่า กับเอ่อการประกันที่เขาโอเคอาจจะซื้อประกันชั้นหนึ่ง
ครับ
ผมไม่แน่ใจประกันชั้นหนึ่งเนี่ยมันซ่อมทุกกรณีเลยหรือเปล่า
อืม อืมอ่าโอ้ต้องดูเออ
ทั้งภัยพิบัติหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออต้องแยกหนึ่งสองสามนะประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นสอง
ใช่ สองสามเนี่ยไม่น่าจะเข้า
อ๋อ อ่า
เรื่องของภัยพิบัติ
เออเออเออ
แต่ก็ไม่แน่
ครับเออต้องดูต้อง
อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์
ต้องดูว่าแต่ละแต่ละกรมธรรม์ด้วยนะ
ใช่
เออว่าเขาเขาเขามี detail ตรงนี้หรือเปล่า
ครับ
เออ
คืออย่างที่บอกว่าหลายคนพยายามละในการที่จะเอารถไปจอดในที่สูง
อืม อืม
ไม่เอารถไปไปอยู่ในความเสี่ยง
อ่า
แต่ปัญหาคือมันท่วมทั้งอำเภอ
อ๋อก็คือมีความพยายามที่จะหลีกเลี่ยงทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินแล้วแต่
อ่า จนทำให้หน่วยงานราชการบอกว่าไปเลื่อนรถด้วยเมื่อวาน
ไม่ได้ อืมอืม
อ่าเพราะไปจอดขวางถนนอยู่
อ่าเออ
อ่า อันเนี้ย
ครับ
อันเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมันจะช่วยกันยังไงได้บ้างในสถานการณ์แบบนี้
อืมอืมอืม อ่าใช่แล้วก็
อืม
มันมีคำเตือนจากจากจากเพื่อนๆผมก็มีเพื่อนๆสมัยก่อนอยู่สายรถยนต์เยอะ เอ่อเขาก็เตือนมาในเชิงเทคนิคนะอันนี้เผื่อๆไว้เป็นเป็นนิดหนึ่งว่ารถที่มันผ่านการน้ำท่วมมาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยอย่าเพิ่งสตาร์ท
ใช่
เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันอาจจะเอ่อที่มันค้างอยู่ข้างในมันอาจจะทำให้เครื่องมันเสียหายได้
จริงๆเนี่ยเขาแนะนำว่าหนึ่ง
ใช่ไหม
ในช่วงสถานการณ์น้ำจะท่วมเนี่ย
ครับ
คุณต้องถอดขั้วแบต
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เพราะว่าเห็นหลายๆคันเนี่ยพอน้ำเริ่มจม
อืม อืม
มันเกิดรวนช็อตระบบไฟในรถ
อ่าอ่าใช่ใช่ระบบมันจะมีปัญหา
แตรดัง
ครับ
ไฟกระพริบ
เออเออ
ก่อนที่สัญญาณสุดท้ายคือทุกอย่างมันดับหมด
อ่า
อันนี้ผมเห็นหลายเคสที่เขาที่เขา
ครับ
ถ่ายรูปลงมา
อืมอืม
ถ่ายวิดีโอลงมาแล้วมาโพสต์
ครับ
แล้วเห็นกันและอีกสิ่งหนึ่งอย่างที่คุณสุภชัยบอกก็คือว่าน้ำท่วมครั้งเนี้ยมันจะคล้ายกับที่แม่สายครับมันเป็นน้ำป่า
อืม อืมอืม อ่าอ่า
มันเป็นน้ำจากภูเขา
ใช่
เราเห็นจากสีน้ำเนี่ยมันคือสีขุ่นคัก
อืมขุ่นมาเลยอ่ะพร้อมขี้โคลนอ่ะ
เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่
อืม
เศษตะกอนดินต่างๆมันจะเข้าไปในห้องเครื่อง
อืมอืม อ่า อ่าใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะเพราะว่าบางทีเราเอาจู่ๆว่าเฮ้ยต้องย้ายรถย้ายรถดีอะไรเงี้ยต
อื้ม
องระวังนิดหนึ่งครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าระบบเดี๋ยวนี้คือรถยนต์สมัยใหม่มันมีระบบไฟฟ้าทั้งนั้นแหละ
ใช
ทั้งไม่ว่าจะเป็นอ่ามอเตอร์ของพวงมาลัยเอยอะไรต่างๆระบบต่างๆเนี่ยมันเป็นมันเป็นไฟฟ้าหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีปัญหาตรงนี้แน่นอนอะไอ้โปรแกรมอะไรทั้งที่ตั้งไว้ในรถเนี่ยมันจะมันจะรวนไปหมดเลยเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งครับเผื่อๆกันไว้นะครับสำหรับหลายๆท่านที่อาจจะ
่ ครับ อืม
รีบจากใช้รถเนี่ย
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยต้องดูนิดหนึ่งให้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 ทีมเขาที่คนมี
ความชำนาญ
พวกช่างเนี่ยความความชำนาญการเนี่ยเข้าไปดูนิดหนึ่งว่าตรวจสอบดูนี่เฮ้ยโอเคไหมอะไรต่างๆนะหรือไม่ก็ศูนย์ผมว่านะศูนย์ศูนย์ของรถยนต์ทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่ายต่างๆทั้งญี่ปุ่นทั้งยุโรปทั้งอเมริกาเนี่ยผมว่าควรเข้าไปดู
ครับ อืมอืมอืม ครับ
เพื่อให้ความรู้ไงสำหรับคนไม่งั้นเนี่ย บางทีเนี่ยโอเคละ บางคนอาจจะประกันไว้แต่ได้เคลมไม่หมดแต่อย่างน้อยรถเขายังพอใช้ได้อยู่
อืม ใช่
ก็ยังดีก็ยังดีนะครับอืมนะฮะ
ครับ อ่ะลองดู
อันนี้ในส่วนของ แพ็กเกจเรื่องของการ ซ่อมสร้างหรือว่าการฟื้นฟูเยียวยาก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ